อย่างนี้นะคะ เนี่ยเราจะแป้งที่เราคลุกเมื่อกี้ที่เราลายเมื่อกี้มาคลุกกับแป้งกับเห็ดนะคะ นี่ค่ะ
ที่ใส่ไปประมาณสองกระบวยสองทัพพี
ไม่ถึงค่ะทัพพีครึ่งค่ะอาจารย์เพราะว่าเราตักทัพพีไม่เต็มค่ะเมื่อกี้
ทัพพีครึ่ง อืมอืม
สวัสดีครับ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ มาเป็นสมาชิกสนับสนุนรายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวทาง YouTube Membership โดยการกดปุ่มจอย หรือกดปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ และเลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่ได้แจ้งไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ทองครับสวัสดีพี่อ้อมครับสวัสดีเชฟทองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่วันนี้ จากข้อซักถามใช่ไหมรู้สึกว่าพี่อ้อมโทรศัพท์รับไม่หวั่นไม่ไหว
รับไม่ไหว
ใช่ค่ะรับไม่ไหวอธิบายเรื่องแป้งค่ะ
ก็เลยบอกผมว่าเดี๋ยวมาทำคลิปอธิบายเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่างั้น
อันนี้ก็คือ
สร้างงาน
อย่างนี้
แป้งโลหนึ่งที่ลูกค้าซื้อไปนะคะ
โลหนึ่ง
ว่า ใส่น้ำประมาณไหนข้นขนาดไหนเดี๋ยววันนี้จะมาละลายให้ดูค่ะว่าความข้นความเหืนียวของแป้งแล้วใส่อะไรมั่งผสมอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ ม
เดี๋ยวให้มาดูในคลิปนะคะ
ขั้นตอนการทำ
ขั้นตอนการทำค่ะ
ครับ
นี่คือแป้งโลหนึ่งใช่ค่ะที่ขายอยู่นะคะ
ทอดเห็ด อืม เอาอย่างละเอียดวันนี้จะเป็นคลิปละเอียดละเอียดหน่อย
ค่ะ
คลิปที่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดซื้อแป้งก็ให้ดูคลิปตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปสร้างงานสร้างอาชีพได้
อื ม ถ้าเดี๋ยวสั่งแป้งเราก็ดูคลิปนี้
ทำขายได้
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะได้ทำถูกเลย
บางทีอธิบายลูกค้าบางคนก็
จ้ะนี่คือแป้งโลหนึ่งนะคะนี่เขาจะ
อาจจะไม่
ครับ
นี่เราจะเทลงนี่ค่ะ
อันนี้คือแป้งที่เราผสมเสร็จแล้ว1 กิโล
อื
นี่
นะคะ
1 กิโล
ม
อันนี้คือ 1กิโลนะคะ
นะที่เราขายค่ะ แล้วก็เราก็
คร่าวๆในนี้แล้วที่บอกว่าผสมเสร็จแล้วมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
ประกอบด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งข้าวเจ้า
แป้ง
แล้วก็จะมีผงฟูนะทองเนาะ
ผงฟูค่ะใช่ค่ะแล้วก็มี
ค่ะ รวมกัน
ใส่แป้งค่ะสามแป้งสี่แป้งอะค่ะ
อืม
จ้ะนี่นะคะนี่แป้งโลหนึ่งค่ะ
แต่นี่อันนี้ผสมเรียบร้อยนะตามสูตรของเรา
ใช่ผสมเรียบร้อยค่ะนี่คือถ้าลูกค้าซื้อไปก็คือทอดได้เลยแต่ส่วนมากบางคนไม่รู้ปริมาณว่าต้องน้ำเท่าไหร่เหนียวขนาดไหนเหนืดขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็รสดีนะคะก็เป็น2 ช้อนโต๊ะค่ะ2 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ
ก็คือประมาณครึ่งขีดอะ
ค่ะที่เราบอกไปค่ะแล้วก็นี่น้ำตาล1 ขีดค่ะ
ค่ะน้ำตาล1 ขีด
นะคะ น้ำส้มมาเพิ่ม
อันนี้คือน้ำส้ม
แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มด้วย 2
ที่บอกว่า1 ทัพพีอะค่ะ
น้ำส้มสายชู
อันนี้ค่ะ
น้ำส้ม
นี่นะคะนี่น้ำส้มค่ะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็คือน้ำเย็นจัดนะคะ
แล้วก็น้ำเย็นจัดนะคะ
อื
นี่น้ำเย็นจัดนี่ที่เราจะเทลงไป
ม
ที่บอกว่า800 ซีซีถึงลิตรนึงอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม น้ำ800 ซีซี
ค่ะ
ค่ะนี่นะนี่น้ำเย็นจัดค่ะ
หรือผสมได้ถึง1 ลิตร
ใช่ใช่แล้วเราก็ลองตี
ค่ะ ลองตีให้เข้ากันว่าจะเข้าได้ถึงหนึ่ง
แป้งดูก่อนนะคะ ว่าเนี่ยเราลองตีดูก่อนค่ะ ถ้ามันหนืดเราก็เติมน้ำเปล่าไปอีกนะคะเพราะว่า เราต้องดูความข้นของแป้งอ่ะ นี่ค่ะถ้าลูกค้าค่ะเนี่ย
มาดูใกล้ๆดูความข้นดูความข้น
ถ้าลูกค้าซื้อไปนะคะอันนี้ยังข้นอยู่นะคะ ถ้าเราจะทอดเห็ดเนี่ยยังข้นอยู่เนี่ยเราก็สามารถเติมน้ำ
ต้องเติมน้ำเย็นจัดลงไปอีกเนาะ
ค่ะเติมน้ำอีกหน่อยค่ะ
เมื่อ
ว่าจะให้ดูว่า
กี้ขวดเมื่อกี้ลิตรหนึ่ง
ค่ะ
เติมไป
อีกหน่อยพี่อ้อม ยังข้นอยู่
เห็ด1 กิโลเนี่ยสามารถทอดเห็ดได้6 ถึง 7 กิโลเนาะ
ค่ะนี่แป้ง1 โลค่ะ
แป้ง1 โลสามารถทอดเห็ดได้6 ถึง 7 กิโล
อืม
ดูความข้นของแป้งอะค่ะ
ให้ดูใกล้ๆให้มองเห็นว่า
ค่ะค่ะ
ที่จะไปทอดเห็ดเนี่ยข้นประมาณไหนนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ จ้ะนี่ยังข้นอยู่นะคะนี่ยังข้นอยู่ค่ะ เติมน้ำอีกพี่อ้อม สองเลย โอเค จ้ะนี่นะคะแป้งโลหนึ่งค่ะเราก็จะเนี่ยผสมได้ประมาณนี้ค่ะเนี่ยกำลังดีแล้วก็ตี
คือแสดงว่าน้ำประมาณลิตรครึ่งนะคะเนี่ยน้ำต้องลิตรครึ่ง
ใช่เพราะเราก็บอกเพราะว่าคือเราอ่ะบางทีเราอ่ะไม่มีเวลาที่จะมา บอกรายละเอียดได้ว่าน้ำลิตรครึ่งหรือลิตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีเวลาส่วนมากเราก็
ใช่ใช่ ค่ะ
บอกลูกค้าคร่าวๆไปก็จะบอกลูกค้าว่าดูความข้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
กะประมาณว่าดูความข้น
อืม
ตักดูนะทองเนาะดูความข้นของน้ำ
ถ้าข้นมากก็คือ ใช่ถ้าข้นไปก็คุณพี่เติมน้ำได้อีกนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เลยตัดสินใจมาทำรายละเอียด
ใช่ ใช่คือเราไม่มีรายละเอียดให้ลูกค้าว่าต้องทำตามเราเป๊ะๆ
<laughs> อืม ครับ
แต่คือเราก็จะบอกเผื่อทุกคนนะคะว่าถ้าข้นไปก็สามารถเติมน้ำได้อีกเพราะว่า อย่างที่เราทำเนี่ยค่ะเราก็จะดูประมาณเนี้ย
มันจะกรอบไหมคะมันจะกรอบ
ครับ
ถ้าข้นไปนี่มันจะไม่กรอบ คือน้ำเนี่ยถ้าแป้งผสม
คือ
ครับ
เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เห็ดเราไม่กรอบ
ครับ
เห็ดตัวนี้เรามันเบาบางไงฮะ
เพราะว่าถ้าแป้งมันหนาไปเวลาทอดไปเนี่ยเห็ดมันจะเป็นปึกืๆคือแป้งมันจะเกาะกันเป็นตัว
อ ม อืม
มันจะไม่กระจายตัวเหมือนที่เราเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะก่อเห็ด
ครับ
ค่ะ
ทำให้เห็ดเราไม่กรอบ
อื มอ
เพราะฉะนั้นืก็ต้อง
ม
ข้นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะความข้น
เนี่ย แต่คิดว่าเนี่ยลูกค้าซื้อไปแต่ละคนก็น่าจะ
เนี่ยข้นประมาณนี้ค่ะเอาข้น
เนี่ยประมาณนี้นะคะ
อื
ประมาณเนี้ย
ม
อย่าให้ข้นมากประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแบ่งแก๊สหน่อย
เดี๋ยวทอดให้ดูกันเลย
จ้าเดี๋ยวก็ทอดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับทอดชิมกันตรงนี้เลยครับ คนให้ละลายทั่วกันนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะเนี่ยให้แป้งมันแตกเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงเราด้วย
เชฟก็มาทำแบบนี้ฮะ
ค่ะฉีกค่ะฉีกให้เป็นเล็กๆค่ะ
คือฉีก เพราะเห็นบางทีไปตามต่างจังหวัดเขา เคยสั่งเขาทอดเขาแบบ ชุบมาหนาๆเลยนะแล้วก็เห็ดเป็นแบบไม่ได้ฉีกอย่างนี้เป็นดอกๆเป็นเนี่ยเป็นรวมๆกันแบบเนี้ย
อ๋อ เป็นดอกๆเลยใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
รวมๆกันเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็ชุบหนา
อืม แต่แบบนั้น
ๆมีคำถามบอกว่าเห็ดนี่ต้องล้างก่อนทำไหมซื้อมา
อ๋อไม่ต้องค่ะเพราะว่าถ้าล้างมันจะไม่กรอบค่ะ
แล้วเขาทำมาสะอาดแล้วใช่
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เราสั่งซื้อมา
เพราะว่าเห็ดมันก็ไม่ได้อะไรมากนะคะเพราะว่าเรามาทอดมันก็
ครับ
อันนี้แล้วค่ะ
เพราะเราต้องการให้แห้งๆไม่งั้นเห็ดจะอมน้ำ
ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะไม่แห้งเพราะเห็ดเนี่ยเป็นประเภทอมน้ำ
อมน้ำมากที่สุดแหละครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อันนี้เห็ดเหรอคะ
เรามาดูเลยครับต้องเอาลงถาดไป มาดูเลยครับว่าเห็ดต้องประมาณอย่างนี้นะฮะก็จะกรอบก็จะทอด
ค่ะใช่ค่ะ
มันไม่หนามาก
อย่างนี้นะคะเนี่ยเราจะเอาแป้งที่เราคลุกเมื่อกี้ ที่เราลายเมื่อกี้มาคลุกกับแป้งกับเห็ดนะคะ นี่ค่ะ
ที่ใส่ไปประมาณสองกระบวยสองทัพพี
ไม่ถึงค่ะทัพพีครึ่งค่ะอาจารย์เพราะว่าเราตักทัพพีไม่เต็มค่ะเมื่อกี้
ทัพพีครึ่ง อืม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 
ทอดไม่เปลืองเลยค่ะเห็ดเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยหนูก็โลหนึ่งเหมือนกันก็ทอดได้7 โล แป้งโลหนึ่งเมื่อเช้าทอดได้เห็ด7 โลค่ะ
อืม เรียกว่าเอาแป้งมาคลุกกับเห็ดไม่ใช่เอาเห็ดไปชุบแป้ง
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ที่พี่อ้อมบอกว่าตอนนั้นอะโล 7อะพี่อ้อมบอกว่าทอดเห็ดได้ถึง10 โลเนี่ยแท้จริงมันมากกว่าได้อยู่ประมาณ13
อืม
โลนะคะ
ครับ
เพราะว่าหนูลองมาแล้วค่ะ
นี่ครับ <laughs> ทดสอบ
ยังค่ะยัง
แต่งตัวสวยหน่อย
ได้ค่ะ
แล้วก็โรยให้เป็นแพรเลย
ค่ะใช่ค่ะ
พี่อ้อมใช้น้ำมันอะไรฮะ
น้ำมันปาล์มค่ะ
FC ถามน้ำมันปาล์ม ต้องเป็นน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองอะไรไม่ได้
ใช้น้ำมันปาล์ม ไม่ได้ค่ะน้ำมันปาล์มนี่มันจะกรอบมันจะกรอบทำให้กรอบแล้วกรอบทนนะคะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ต้องเป็น อ่า ใช่ ครับ
กรอบข้ามคืนเลย
คือถ้าเลือกซื้อน้ำมันต้องเป็นน้ำมันปาล์ม
ก็ มีลูกค้าที่ซื้อไปก็กลับโทรมาสั่งเพิ่มโทรมาเพิ่มเพราะว่าขายได้
อืม ครับ ใช่
ขายได้
คือตอนนี้ก็
เพราะช่วงบ่ายนี้จะเป็นช่วงที่ส่งแป้งก็ส่งเยอะค่ะส่งไปกระบี่ไปสงขลา
ออเดอร์ ก็เยอะ ไปไกล
ไปเชียงใหม่
ๆครับ
ไปแพร่ไปลำปางไปโคราชไปเกือบทั่วแล้วค่ะไปทั่วหมด
ครับ มีทุกวันมีให้ส่งทุกวัน
ภายในกรุงเทพก็มีบางบอนมีลาดพร้าว
ครับ
บางบอนลาดพร้าวส่วน
ก็ส่งได้หมดนะฮะ
ค่ะส่งได้หมดเพราะว่า
ตอนนี้คิดราคายังไงนะฮะ
โลละ 60ค่ะ
ถ้า โลละ60 บาท
แต่พูดถึงเอามาทอดเห็ดนี่คุ้มนะคะเพราะเห็ดตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้แป้งเยอะ
ครับ ครับ
มันแค่หุ้ม
ใช่ใช่
เห็ดแค่นั้นเอง
ใช่
ค่ะแล้วก็ทำให้กรอบทนกรอบนาน
ก็เดี๋ยวเพื่อนๆฮะก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อก็ขึ้นอยู่เนี่ยตัววิ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เอามาดูเห็ดไปด้วย <laughs> ก็นอกจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่อ้อมจะเปิดไลน์กลุ่มเนาะเดี๋ยวเราเปิดไลน์กลุ่มเพราะนั้นลิงก์เข้ากลุ่มไลน์เนี่ยก็อยู่ด้านล่างของทุกคลิปที่เป็นคลิปของร้าน
ค่ะ
พี่อ้อมร้านเชฟทองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราเปิดไลน์กลุ่มแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจก็ลงไปดูด้านล่างของคลิปเนี่ยตรงใต้ชื่อคลิปแล้วก็กดเข้าไปมันก็จะวิ่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของเรานะครับก็ ไลน์กลุ่มชื่อว่า ร้าน พี่อ้อม
ค่ะ
ร้านเชฟทองนะครับก็เข้ามาสั่งแป้งหรือจะมาสั่งอาหารมาถามรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดก็ทิ้งข้อความไว้
ค่ะ ทำไม่ยากค่ะทำไม่ยาก
ครับ
ถ้าวันธรรมดาก็ขายเป็นวันละ10 โลค่ะ
ครับ
พี่อ้อมปิดเตาไว้ไหน
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ได้เกือบ20 โลค่ะ
อื ม ว่าถ้าสงสัยอะไรยังไงก็เดี๋ยวให้ทิ้งข้อความไว้ครับ แล้วพอเชฟ
ไม่
ว่างพี่อ้อมว่างก็จะเข้าไปตอบ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดเร่งด่วนอะไรก็โท
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
รมา ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยครับ
ถ้าตอบก็คงจะเป็นเวลาสักมืดๆหน่อยทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างนี้ค่ะเสร็จงาน
ใช่ครับ ที่จะยุ่งคือช่วงเช้า
ค่ะช่วงวุ่นวายเป็นช่วงเช้า
ช่วงเช้าอาจจะไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์
ก็จะมา หลังเที่ยงนี่ก็พอที่จะได้ครับ
ถ้าบ่ายนี่ก็เริ่มรับโทรศัพท์
ครับ ก็ทอดอันนี้ขนาดไฟประมาณแค่ไหนฮะไฟกลาง
อันนี้ใช้ไฟกลางเนาะตอนแรกๆก็เราก็เร่งไฟหน่อย
ครับ
พอทอดไปเราก็เป็นไฟกลาง
ครับ
ค่ะ เพราะเห็ดพวกนี้มันบอบบาง
ใช่ นี่ตอนนี้ก็ทางร้านถ้าจะมาซื้อที่ร้านก็มีทุกวัน
ค่ะ
ค่ะมี
นะฮะ
แล้วก็น้ำจิ้มก็ทางร้านหนูจะใช้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ
ทุกวันค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกวัยรุ่นน่ะเขาจะขอปาปริก้าเป็นผงข้าวโพดอะไร
อืม อ๋อเอาไปโรยอะไรทำนั้น
ก็เขาจะไปเขย่าเขย่ากันนะคะมันก็จะ
ค่ะ
คือเขา
รสจัดขึ้น
พวกที่ไปทำขายเขาก็ยังมีอย่างเงี้ยนะฮะพอทอดปุ๊บ
ค่ะใช่ค่ะ
ไปต่อยอดไปเพิ่ม
ใช่
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็อร่อยค่ะ
มีผง นั่นนี่
ผงปาปริก้าอร่อย
แต่ ที่ลูกค้าที่ผ่านมาลูกค้าที่ทำทานเองเขาจะไม่ใส่รสดีนะคะ
อ่าครับ
เขาก็จะไปใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่
ใช่แล้วก็
อืม
พริกไทยป่นนิด
อันนี้แล้วแต่ชอบเลย
แล้วแต่ชอบค่ะแต่ของเราทำขายเนี่ยรสมันต้องนัวๆค่ะ
ครับ อืม นี่ฮะ ทอดไปเรื่อยๆก็จะค่อยๆเหลืองขึ้นมา
ทำไม่ยากค่ะ
ใช่ครับ เราน่าจะ
มี พี่ลูกค้าคนหนึ่งเขาขายอยู่ที่ชุมพรนะคะ
ครับ
เขาบอกเขาขายลูกชิ้นปิ้งเขาขายอยู่หน้าโรงเรียนขายดีมากเลย
เอาแป้งเราไปเนี่ยนะฮะอ๋อ
ใช่ เอาตัวนี้ไปเสริมไงคะบางทีแบบว่าลูกค้ากินลูกชิ้นกินอะไรพวกนี้บ่อยๆก็เบื่อ
ครับครับ ใช่
เบื่อเขาก็เอานี้ไปเสริมก็เป็นรายได้ที่มันขึ้นมาค่ะ
อ่า ใช่
เป็นรายได้เสริมขึ้นมาอย่างหนึ่ง
การเรียกลูกค้าเพิ่ม
ใช่ค่ะใช่
บางคนอาจจะไม่กินเนื้อสัตว์
ค่ะใช่ค่ะ
อืม อันนี้พูดถึงลูก
แต่ของเรานี่ส่วนมากเราจะขายกับกลุ่มสวพวกสูงอายุ
ใช่ใช่ครับ
ซะส่วนมาก
FC โดโด้พาเที่ยวนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เด็กวัยรุ่นบางคนเขาอาจจะทานไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
แต่เราจะขายในกลุ่มพวกสว
แล้วก็มาพอพูดถึงเนื้อสัตว์ พี่อ้อมก็มีอีกสูตรหนึ่งใช่ไหมฮะแป้งของเรานี่แหละแต่ว่าปรับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นแป้งตัวเนี้ยค่ะแต่ว่าปรับให้เข้มข้นหน่อย
ไปทอดกับไก่
ข้นขึ้นไปทอดไก่ค่ะ
อ่า
ไปทอดไก่ก็ได้ทอดหมูสามชั้นก็ได้
อ่า
หรือว่าเราจะไปทอดหมูอะไรก็ได้หมด
งั้นเดี๋ยว
ไปทอดปลาก็ได้ค่ะ
จะมีอีกคลิปหนึ่งพี่อ้อมเดี๋ยวเชฟทองจะสาธิต
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับในสูตรที่จะ
ทอด
ผสม
ผสม
ผสมไปทอดกับไก่ทอดกับหมูก็แล้วแต่เดี๋ยวเพื่อนๆตามดูคลิปถัดไปนะครับ
ค่ะ
นี่มาดูในกระทะ นี่
ใช้ได้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
สีเริ่มเป็นน้ำตาลแล้วค่ะ
นี่แหละให้ประมาณสีประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะโอเค
พวกนี้จะกรอบค่ะถ้าสีนี้มันจะกรอบ
ใช่ ใช่
แล้วก็กรอบทน
ครับ
นะโอเคเลยค่ะ
กรอบทนแน่นอนเห็นบอกว่ามีส่งไปถึงจังหวัดไหนนะ
ค่ะไปค่ะ
ไปหลายจังหวัด
ให้ทอดแล้วส่งอ่ะ
ค่ะไปหลาย
ค่ะ
ไม่เอาไปทอดเองด้วยอ่ะ
จังหวัด แล้วก็ล่าสุดจะมีโคราชนครราชสีมาค่ะสั่งเป็นแบบ
ใช่
มหาสารคาม
ว่าทอดเลย
ทอดเลยเราก็ไปเป็นแผ่นอย่างนี้ให้เลย
ค่ะใช่ค่ะเห็นไหมคะ
แล้วเราก็มีวิธีการแพ็ควิธีการส่งใช่
ดีจ้ะนี่เดี๋ยววางให้เสด็จน้ำมันหน่อยค่ะ
ให้มันคลายความร้อนก็จะกรอบ
น้ำมันหน่อย
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนักชิมเรามีแล้วเนี่ยนักชิมนั่งรออยู่พี่โด
ค่ะ มีค่ะมี
หิวยังหิวแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะนั่งรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพอพูดเรื่องกินยิ้มเลยนะเนี่ยคนนั้น
ค่ะนั่งรอแป๊บนึงค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวมาชิมกันครับกรอบแล้ว
กรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปให้พี่โดโดชิมนะคะ
เป็นจานพี่โดโด้ชิม นึกถึงมันลังนกเหมือนกันนะ
<laughs> คล้ายๆค่ะ
เชฟทองรู้จักมันลังนกไหมรู้จักไหมแต่หวานๆนะ
รู้จักค่ะรู้จักรู้จักค่ะคล้ายๆค่ะบางคนก็นึกว่าใช่อะค่ะ
ใช่เขานึกว่าขายมันลังนก โดมา
เอาเลยค่ะอาชิมเลย
กินไหม นี่ครับ เรามีนักชิมกินกับน้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มไก่
จิ้มไก่อก
มากินเลยกินเลย กินเลยกินเลย
ต้องเอาจานอีกทีไหมจาน
ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้ว เอาเลยไหมโดกินเลย
อาจารย์ต้องสาธิตให้น้องไหมคะ
<laughs> ให้เขาชิมเลยครับ
อาจารย์ต้องสาธิตให้น้องไหมคะเดี๋ยวเขาทัน
ชิม เอาเลยเอาตามสไตล์เขาเลยครับเชฟทองเอาวาง
อ๋อ เอาเลยค่ะอาจารย์ดีกว่าอาจารย์ดีกว่าค่ะ
เขา โดกินเลยครับ
เพราะเขาไม่ถนัด
กินเลย เอาตามที่โดโดถนัดใช้มือไหม
ใช้มือไหมคะ
ใช้มือหยิบ กินเลยเอา ชอบแบบไหนเอาสิพี่โดกินแบบไหน เอาตามสบาย ใส่น้ำจิ้มนิดเดียวก็พอ
เดี๋ยวพอ
โอ้โห พี่โดลุยแหลก อร่อยไหม อร่อยไหมครับ พระเจ้าอะไร
ยอดมา
กินเลย
อืม อืม
พระเจ้าอะไร
เดียว
เดี๋ยวพ่อจะลองชิมนะ ผมชอบกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้ม เอากล้องมาใกล้ๆผมหน่อย เพื่อนจะได้ยินเสียง
โอ้โหเป็นไงบ้างคะ ยอด
กำลังให้เพื่อนๆได้ยินเสียงกรอบ แล้วก็ รสชาติกำลังดีเลยครับพี่อ้อม
ค่ะดีใช่ไหมคะ
เนี่ย
นัว
ค่ะ
ๆรสชาติอร่อยใช่เค็มๆมัน
เค็มเค็มมันๆหอมแล้วเห็ดนี่หอมนะคะ
ๆใช่ครับหอม
อร่อยไหมครับ
มีคนบอกว่าเอ้าเห็ดเข็มทองมีกลิ่นด้วยเหรอ
หอมค่ะ
ลองดูครับเนี่ยผมหอม
ทอดแล้วมันหอมค่ะหอมหอม หอมแล้วทำให้เราหยุดไม่ได้ไงฮะด้วยความหอมความกรอบเนี่ย
ชอบ
หยุดไม่ได้ค่ะ
จริงๆอ่ะผมหยิบอีกแล้ว
อร่อยค่ะอร่อย
แย่งพี่โดโด้ นี่ครับฟังเสียง
โอ้
เอาหน้ามาใกล้ๆกล้อง พี่โดโด้หันมาค้อนนะพ่อแย่งกิน
กรอบมาก
หอมมาก
กรอบกรอบกว่าพวกมันทอดเมื่อเหมือนกรอบกว่ามันทอดกรอบกว่าพวกเผือกทอดนะคะอาจารย์กรอบกว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
กินแล้วรู้สึกว่ากรอบ
FC บอกว่า
คุณตู
กว่าแล้วได้ความสดความใหม่อะ
อืม
ตอน เอาเห็ดเข็มทองเปล่าๆมาดมมันไม่มีกลิ่น
ค่ะ
ลองไปทอดครับ
ค่ะ
ทอด
อืม
เอาไปทอดแล้วมันจะหอม
หอมมาก
ครับ อืมอืม อืม
อร่อยไหมครับ
อืม
เตือโลกก็หยุดไม่ได้อะ
ถึงจะ
แย่งกันกิน
ใจ
หันมามองหน้าพ่อว่าพ่อแย่งกินใช่ไหม
อืม อืมอืม
น้ำข้างนอกน้ำข้างนอกมีแล้ว
อ๋อ
น้ำมีแล้ว
อืม
เดี๋ยวน้ำมาให้ค่ะน้ำมีแล้ว
อืม รู้ว่า ผัดชีตัว
งั้นก็สำหรับคลิป ที่พี่อ้อมมา บอกรายละเอียดของเห็ดเข็มทองเรื่องแป้ง
ค่ะ ค่ะ
เรื่อง ส่วนผสม
ค่ะ
นะฮะก็คงจะน่าจะกระจ่างแล้ว
น่าจะสมบูรณ์นะคะ
ใช่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงเพื่อนจะติดต่อซื้อแป้งซื้ออะไรนี่ อีกทีครับพี่อ้อม มีแบบไหนอะไรยังไงฮะแป้งเห็ด
ก็แป้งเราก็เป็นกิโลค่ะเดี๋ยวนี้ขายเป็นกิโลโลละ60
ครับ
บาทเนี่ยดูไปแล้วก็ทอดได้
ครับผม อืม
5-6 กิโลนะสำหรับเห็ดเข็มทอง
7 กิโลเมื่อเช้า7 กิโล
หรือมากกว่านั้นเมื่อเช้านี้รู้สึกน้องแคทแป้ง1
อืม
กิโลทอดได้เห็ดเข็มทองถึง7 กิโลค่ะ
เพราะมันไม่เปลืองเลย
อืมครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเอาไปขายนี่หนูว่าได้กำไรครึ่งๆนะคะเพราะว่าตอนที่หนูขายอยู่เนี่ยเห็ดกิโลละ25
ครับ
บาท กำไรดีค่ะกำไรดีแล้วก็เป็นของ
ครับ ตอนนี้พี่อ้อม คือขายดีมากอ่ะแต่ที่ต้องมาทำคลิปเนี่ยคืออยากจะเก็บคลิปนี้ไว้
ขายดีมากค่ะ ให้ใช่
แล้วเดี๋ยวพอใครถามไม่งั้นพี่อ้อมก็ต้อง
ก็ให้ไปดูที่คลิป
พูด นะฮะพูดต้องพูดทุกวันทุกวันทุกวัน
ว่า ซ้ำพูดซ้ำพูดซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
ก็เดี๋ยวพี่อ้อมก็จะบอกว่าไปดูในคลิป
ค่ะ
นะฮะก็เข้ามาดูในคลิปตั้งชื่อไว้
ทอดเห็ดเข็มทองแป้ง1 กิโลค่ะ
ครับ แล้วก็
ก็
จะมายังไงจะขายยังไงก็เดี๋ยวมีกลุ่มไลน์นะครับเพื่อนๆดูข้างล่างคลิปนี้เลย
ค่ะ
มีลิงก์ของกลุ่มไลน์กดเข้ามาก็จะเข้ามาในกลุ่มไลน์
ค่ะ
มาปรึกษาพี่อ้อมส่ง location กันอะไรกันแล้วก็จะมารับสั่งกี่อะไรแล้วก็ทิ้งข้อความไว้เพราะบางทีพี่อ้อมก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ตลอดเวลา
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะไม่ได้รับตลอด
นะครับงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณพี่อ้อมมากครับขอบคุณครับเชฟทองครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับฮีโร่ไปแล้วไปแล้ว bye bye ไหม
แล้ว
บ๊ายบาย
bye bye ไหม
บาย
พระเจ้าเลย
เจ้ายอดม้า
โอ้ เจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไป เชฟจะสาธิตเรื่องไก่ใช่ไหมฮะเรื่องทอดไก่แป้งที่ชุบไก่นะครับเจอกันคลิปต่อไป โอ้โห ฮิโร่ลุยแหลก อร่อยไหม อร่อยไหมครับ พระเจ้าอะไร
ยอดม้า
กินเลย
อืม อืม